หลักการของเครื่องพ่นหมอกควันคือทำให้น้ำมันดีเซลที่ผสมน้ำยาฆ่ายุง หยดลงในท่อที่มีอุณหภูมิ 600 องศาเพื่อให้เกิดควันแก๊สสีขาว ซึ่งเราก็ดัดแปลง DIY ใช้แก๊สเปล่าก็พอพ่นกันได้ แต่มันไม่สะใจอยากได้แบบควันเยอะๆแรงๆ ซึ่งคลิปนี้จะมาลองเครื่องพ่นยุงระบบเตาเผาหลักการเตาน้ำมันเก่า โดยใช้ท่อทองแดงขดแล้วเจาะรูใส่ในกระป๋อง เป็นเตาเผาน้ำมันดีเซลให้เป็นแก๊สแล้วเผาเอาความร้อนไประเหยน้ำยาฆ่ายุงเป็นควันขาว ต้นแบบก็เอาง่ายๆเป็นปี๊บขนมอันเล็ก2ปี๊บอันหนึ่งเป็นเตาเผาห้องเผาไหม้อีกอันเป็นโครงการความร้อนมาถึงเรา ใช้ท่อเหล็กนิ้วครึ่งยาว1ศอกเป็นท่อลมเข้า และยาว2ศอกเป็นท่อลมร้อนออก ระบบอัดอากาศใช้พัดลมหอยโข่ง 12 โวลต์ ปรับความเร็วรอบด้วยที่เร่งเครื่องพ่นยา ให้พลังงานโดยแบตลิเธียม 12 โวลต์ 6 แอมป์ หยดน้ำมันฆ่ายุงด้วยท่อทองแดงเข้าไปในเตาเผาแล้วกลับออกมาหยดที่เกือบปลายท่อ น้ำมันที่ใช้จุดในเตาเผาก็เป็นดีเซลเพื่อความปลอดภัยไม่ลามไฟ ทดสอบจุดไฟ บรรลัยลืมปิดรู ต้นแบบก็ปิดรูง่ายๆด้วยดินผสมแกลบ แต่ก็ยังรั่วอยู่ ต้องยารูจากข้างในนะครับ สรุปแล้วก็พอพ่นได้นะครับ แต่ความร้อนที่ท่อมันน้อยนะครับ แค่ 200-300 องศา เปิดน้ำมันลงไปพ่นควันได้แป๊บเดียวหยุดท่อเย็น น้ำมันไม่ระเหยเป็นควันขาว และถ้าเร่งไฟเตาเผามากเกินไป ก็พ่นไฟบรรลัยกัน แต่เพื่อไม่ให้เสียของก็พ่นๆไปก่อนนะครับ เปิดน้ำมันลงเตาเผาแบบกลางๆ และเปิดน้ำมันฆ่ายุงเป็นช่วงๆ รอทำเครื่องต่อไป ต้องดีกว่านี้ แรงกว่านี้ พอหน้าฝนยังไม่หมด อย่าเพิ่งนับศพยุง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ HedJay สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ